สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ประจำเช้าวันที่ เก้า ตุลาคมนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนกันบ้างเชิญไปรับชมได้เลยนะครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย คู่ที่หนึ่ง ซาอุดิอาระเบียเอาชนะญี่ปุ่นไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ที่สอง จีนเอาชนะเวียดนามไปสามประตูต่อสอง คู่ที่สาม ออสเตรเลียเอาชนะโอมานไปสามประตูต่อหนึ่ง ผลการแข่งขันฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้นะครับ คู่ที่หนึ่ง ปารากวัยเสมออาร์เจนตินาศูนย์ประตูต่อศูนย์ คู่ที่สอง อุรุกวัยเสมอโคลอมเบียศูนย์ประตูต่อศูนย์ คู่ที่สาม เวเนซุเอลาแพ้บราซิลไปหนึ่งประตูต่อสาม คู่ที่สี่ เอกวาดอร์เอาชนะโบลิเวียไปสามประตูต่อศูนย์ คู่ที่ห้า เปรูเอาชนะชิลีไปสองประตูต่อศูนย์ เรามาดูกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกา คู่ที่หนึ่ง ตูนิเซียเอาชนะมอริเตเนียสามประตูต่อศูนย์ คู่ที่สอง มาลีเอาชนะเคนยาห้าประตูต่อศูนย์ คู่ที่สาม มาลาวีแพ้โกตดิวัวศูนย์ประตูต่อสาม คู่ที่สี่ แคเมรูนเอาชนะโมซัมบิกสามประตูต่อหนึ่ง ผลการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคันคอนคันเคฟ คู่ที่หนึ่ง สหรัฐอเมริกาเอาชนะจาเมกาสองประตูต่อศูนย์ คู่ที่สอง ฮอนดูรัสเสมอคอสตาริกาศูนย์ประตูต่อศูนย์ คู่ที่สาม เม็กซิโกเสมอแคนาดาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง คู่ที่สี่ เอลซัลวาดอร์เอาชนะปานามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศ เบลเยียมแพ้ให้กับฝรั่งเศสไปสองประตูต่อสามครับ อันนี้ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำเช้า วันที่ เก้า ตุลาคมนะครับ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ